DB eFootball สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผมเอาละครับในวันนี้นะครับเรามารับชมรายการ DB กันแบบต่อเนื่องนะครับจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศในซีซั่น DB 64 ทีมจัดทีมฟรีสไตล์แล้วครับโดยจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณเฟิร์สจากคลับโปรเจกต์คิงนะเป็น pro player จากการท่าเรือนะครับจะเจอกับคุณธีระครับโอ้โหเข้าชิงโคตรจะบ่อยแล้วตอนนี้แล้วฟอร์มเนี่ยโคตรจะร้อนแรงมากๆนะครับทางด้านคุณธีระจากคลับพอสเปอร์นะแล้วก็เป็น pro player จากสุโขทัย FC ด้วยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติการแข่งขันของทั้งสองคนกันก่อนนะครับเริ่มที่ฝั่งคุณธีรัตน์ด้านซ้ายมือเข้าชิงไปทั้งหมด 11 ครั้งแล้วครับได้แชมป์มา 8 สมัยแล้วก็รองแชมป์อีก 3 ครั้งนะเป็น top rank อันดับ 13 ในรายการ DB ส่วนทางด้านคุณเฟิร์สจากคลับโปรเจกต์คิงเนี่ยไม่เคยเข้าชิงมาก่อนนะครับนี่เป็นการเข้าชิงครั้งแรกของเขาแล้วครับสำหรับคุณเฟิร์สนะครับผมแล้วก็ลงแข่งเนี่ยรู้สึกว่าประมาณ 2-3 ครั้งเท่านั้นนะในครั้งนี้เข้าชิงได้สำเร็จเอาละครับคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้เป็น pro player เจอกับ pro player อีกแล้วครับบอกได้เลยว่าสนุกสุดมันแล้วก็เดือดอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วนักเตะทางด้านคุณธีรัตน์ก่อนนะครับมาในแผน 5-1-2-2 long ball counter แล้วครับยังใช้ชุดเดิมนะก่อนหน้านี้ก็ใช้ชุดนี้แหละครับเป็นแผนหลักนะทางด้านคุณธีรัตน์ผู้รักษาประตูว่าเป็นปีเตอร์ชไมเคิล3เซนเตอร์นะครับตูรามฟันเดอร์เฟนแล้วก็แบโกมี่แบ็กซ้ายจะเป็นนูโน่เมนเดสแบ็กขวาจะเป็นฟิบลามกลางรับคนเดียวนะครับจะเป็นแพทริกเวล่ากลางลุก2คนนะผมรุดกุลิตยืนคู่กับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็คู่หน้าเป้านะครับจะเป็นอุสมานเดมเบเล่ยืนคู่กับแกริตเบลนะครับผม ส่วนทางด้านคุณเฟิร์สนะครับจะมาในแผน 5-2-1-2 long ball counter แล้วครับเริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นโอลิเวอร์คาน3เซนเตอร์นะครับฟันไดมาตินแล้วก็ทางด้านโจนาธานทาแล้วครับแบ็คขวาจะเป็นคาฟูแบ็คซ้ายจะเป็นซิลแวตนะครับผมส่วนกลางรับคนเดียวนะครับจะเป็นโลดี้กลางด้านซ้ายจะเป็นเปรดี้นะครับผมแล้วก็กลางลุกด้านขวาจะเป็นพลาตินี่แหละครับแล้วก็คู่หน้าเป้านะครับเป็นคู่หูต่างวัยอย่างคาวไฮโรเก้ยืนคู่กับคิริยันเอ็มบัปเป้แหละครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับจะเป็นการเจอระหว่างคุณธีรัตน์แล้วครับจากคลับพอสเปอร์จะเจอกับคุณเฟิร์สจากคลับโปรเจกต์คิงนะครับผม เอาครับคู่นี้เป็น pro player เจอกับ pro player อีกแล้วครับบอกได้เลยว่าสนุกสุดมันอย่างแน่นอนนะคู่นี้ เอาครับเคลียร์ลูกเล่นมาแล้วจะเป็นทางด้านคุณธีรัตน์แหละครับได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามานิ้วสีเหลืองนะครับชุดเดิมส่วนทางด้านคุณเฟิร์สนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมานิ้วสีขาวแล้วครับเอาครับเป็นคุณเฟิร์สนะได้ครองบอลนะตอนนี้จ่ายออกมาแล้วก็โอ้โหเปิดเกมมาก็โดนจับล้ำหน้าไปเลยฮะ ดูครับจังหวะนี้จ่ายมาแล้วก็เบิ้ลจังหวะเดียวนะแต่ว่าถลำไปแล้วคาวายลูมิเก้ดูครับจังหวะนี้ถลำไปครึ่งตัวนะเกือบไปแล้วครับจังหวะแรก เอาครับตั้งแต่ขึ้นมาทางด้านคุณธีรัตน์จากคลับพอสเปอร์ทางด้านคุณธีรัตน์เนี่ยครับเก่าเนี่ยเคยอยู่กับโปรเจกต์คิงด้วยแล้วครับก่อนจะย้ายมาพอสเปอร์นะ เมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับโปรเจกต์คิงนะครับอยู่คลับเดียวคุณเฟิร์สนี่แหละครับน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นมือเป็นอย่างดีครับคู่นี้เอาครับมาดูเกมของคุณธีรัตน์ลูกนี้หลุดเดียวมาแล้วก็ได้ใส่ซ้ายของเกเรตเบลก็เรียบร้อยเลยแหละครับ โอ้โห เป็นเกเรตเบลแล้วครับลูกนี้สอดเข้ามายิงให้กับคุณธีรัตน์ขึ้นนำไปก่อนนะ1-0โอ้โหเปิดก่อนอีกแล้วทางด้านคุณธีรัตน์ บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากนะใครก็ได้มาหยุดเขาทีอะ ในรอบ1เดือนเนี่ยเข้าชิงประมาณ5คลิปได้แล้วตอนนี้ ดูครับเกเรตเบลดึงจังหวะจ่ายออกมาเบลลิงแฮมเปลี่ยนออกขวาแล้วก็ดูครับตบจังหวะเดียวมาที่เกเรตเบลจี้มาด้วยซ้ายแล้วยิงเสาแรกเลยเลยครับ โอ้โหดูครับสอดมายิงด้วยครั้งครับผมมุมนี้นะ ดึงจังหวะแล้วก็เกเรตเบลเนี่ยวิ่งตามทางมาครับสอดเข้ามาแล้วก็แปไปที่เสาแรกลูกนี้ล้มตัวไม่ทันแล้วครับโอลิเวอร์คาน เอาครับ1-0ครับที่เด็กชายธีรัตน์ขึ้นนำไปก่อนนะ เอาละครับยังร้อนแรงต่อเนื่องครับตอนนี้ขึ้นนำไปก่อนโอ้โหร้อนแรงจริงๆครับทางด้านคุณธีรัตน์ เอาครับเกมไปกันต่อมาที่คาฟู ฝั่งคุณเฟิร์สได้จะตีเสมอได้หรือเปล่าจ่ายช่องมาลูกนี้ได้สวยพลาตินี่ fake shot แล้วก็โอ้โหแม่ จังหวะนี้พยายามจะมุดไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่ผ่านเหลี่ยมหนาของรุดกุลิตนะ ยังไม่ผ่านเหมือนกันแล้วครับคุณธีรัตน์มาต่อเนื่องครับฟิลิปลาม ดึงจังหวะย้อนกลับมาก่อนครับตีวงกว้างมาแล้วครับจ่ายเข้าในมาลูกนี้โอ้โหเกือบเสียไปเหมือนกันนะแม่จ่ายเสี่ยงไปหน่อยนะเมื่อกี้ อุสมานเดเบเล่ก็เก็บบอลเล่นไม่ได้ครับ โอลิเวอร์คานเปลี่ยนออกซ้ายมาครับมาที่ซิลแวนลูกนี้ก็เปลี่ยนออกขวาไปอีกครั้งหนึ่งแล้วครับโจนาธานทาเอาบอลลงได้สวย เล่นกับพลาตินี่จะพลิกได้ไหมครับเอาแล้วครับแกะเพชรมาได้ลูกนี้จะจ่ายลูกนี้แต่ว่าก็น่าจะลึกเกินไปแล้วครับเป็นเวลายังอ่านได้ทางด้านคุณธีรัตน์ รุดกุลิตและผมเล่นกับนูโน่เมนเดส จ่ายยัดเข้ามาในก็ยังไม่ผ่านแล้วครับเอาครับจะได้สวนครับด้านขวานี่มีเติมมาแล้วครับออกมาที่พลาตินี่ได้จี้ครับโอ้โหแต่ว่าก็ไม่ผ่านเมนเดสเหมือนเดิมแล้วครับ ถือว่าช่วยได้ดีนะทางด้านเมนเดสเนี่ยทางเกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยถือว่าครบเครื่องมากๆแล้วครับเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้เลยนะทางด้านนูโน่เมนเดสอะ เอาครับรุดกุลิตเบิ้ลมาก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันนะ ดึงจังหวะออกมามิเชลพลาตินี่ฮะเอ็มบัปเป้เล่นกับลุงลุมแล้วครับลูกนี้คู่หูต่างวัยเอ็มบัปเป้ฝากมาที่พลาตินี่ม้วนกรรมกรครับโรดี้เล่นเอาแล้วครับบอลเท้าเท้าโคตรจะแม่นนะตอนนี้ เปรดี้จ่ายออกมาก็ยังไม่ผ่านนะโอ้โหจูเบนแฮมเก็บมาเล่นได้แล้วครับด้านซ้ายมีเติมมาแล้วทางด้านคุณชีเอ๋ยธีรัตน์เอาแล้วครับเด็กชายธีรัตน์จ่ายออกมาอุสมานเดเบเล่มีความเร็วดวลกับโจนาธานซาพลิกเข้าขวาแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โห พลิกเนี่ยบอลไปเข้าทางเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับอุสมานเดมเบเล่ครับเมนเดสลุดกุลิตเอาแล้วครับได้2หน้ากรอบหรือเปล่าจ่ายมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านโลดี้อะ ลูมินิเก้เล่นสั้นๆกับปลาตินี่แต่ว่าจ่ายโอ้โหจ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับดูว่าคู่นี้ถือว่าเพลินมากนะบอลเท้าสู่เท้าเนี่ยโคตรจะไวแล้วครับแล้วก็แม่นด้วยฮะ แต่ว่าจังหวะ2เนี่ยเก็บเล่นกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วพอโดนเพนนะ ดูว่าพลาตินี่จ่ายออกมาเขาไฮลูมินิเก้ลูกนี้เอาละครับได้โอ้โหไม่คอร์สเฟชช็อตกลับมาแล้วก็แม่ไม่ผ่านแบโกมี่ฮะ คุณศิรัตน์หวดยาวขึ้นหน้ามา เก็บได้ไหมครับบอล2ยังเก็บได้อุสมานเดเบเล่จ่ายมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมาตินละฮะ ยังอ่านได้เหมือนกันนะ มิเชลพลาตินี่เข้าไฮลูมิเก้พลิกมาได้สวยเล่นกับเอ็มบัปเป้ลูกนี้พลาตินี่จ่ายออกมาแล้วก็โอ้โหบอลเนี่ยไม่ถึงเพื่อนแล้วครับพยายามจะแย่เล่นแล้วทางด้านลูมินิเก้แต่ว่าบอลเนี่ยมันห่างเกินไปครับจังหวะเมื่อกี้ เอาครับตูรามจ่ายติดบล็อกแล้วก็โอ้โหดีครับลูกนี้ยังแก้ได้ครับแม่ลองคิดภาพตามนะว่าถ้าจ่ายแล้วก็ติดบล็อกแล้วโดนสวนเนี่ยคือเรียบร้อยครับโอ้โหถือว่ายังโชคดีอยู่แล้วครับจ่ายติดบล็อกแล้วก็บอลเนี่ยหลุดออกข้างไปทางด้านคุณศิรัตน์ เอาครับลูกนี้มงตั้งมาได้สวยลุดกุลิตมีเพื่อนด้านซ้ายนูโน่เมนเดสได้จี้เลยครับลูกนี้แต่ว่าเป็นพลาตินี่แม่ยังมาสกัดไม่ได้แล้วครับลูกนี้เขาเรียกว่าถึงบอลก่อนนะ ถือว่าดวลกันทั้งเกมครับคู่นี้ดวลกันหมัดต่อหมัดเลยแหละครับมิเชลพลานี่กับนูโน่เมนเดสนะ เอาครับเกมไปกันต่อครับคุณศิรัตน์ตัดมาได้ อุสมานเดมเบเล่ฝากที่เกเรตเบลครับดึงจังหวะจ่ายออกมาลดกุลิตด้านในโอ้โหแต่ว่าก็โดนจับล้ำหน้าไปอีกครั้งหนึ่งอะ แม่ ดูครับจังหวะนี้พลิกแล้วก็ลุดกุลิตเนี่ยถลำไปแล้วครับเกเรตเบลเนี่ยไม่ได้จ่ายจังหวะแรกนะสุดท้ายก็โดนจับล้ำหน้าไปแล้วทางด้านคุณซีเอ๋ยซีรัตฮะ เอาครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดครึ่งแรกแล้วล่ะครับหลังจากคุณศิรัตน์ได้ประตูแรกเนี่ยเกมก็ดูจะตึงเครียดมากขึ้นแล้วครับไม่ค่อยมีจังหวะยิงกันทั้งคู่คู่นี้ นี่ครับเหลืออีก4 นาทีเท่านั้นนะก่อนจะหมดครึ่งแรก เป็นคุณศิรัตน์แล้วครับที่ยังนำอยู่1-0นะ โอลิเวอร์คานะครับลูกนี้จ่ายเสี่ยงไปหน่อยโอ้โหยังแก้ไม่ได้แล้วโรดี้แดนกลางครับม้วนออกมา เบรดี้ครับออกซ้ายมาต่อที่ซิลเวส จ่ายเข้ามาในลูกนี้ก็ยังไม่ถึงครับจังหวะ2เก็บได้ไหมไม่ได้ครับแม่เป็นคุณศิรัตน์แล้วครับตัดมาได้รุดกุลิสอุสมานเดเบเล่มีเพื่อนวิ่งแล้วครับเกเรเบลลองยกเข้ามาจังหวะนี้ก็โดนทำลายจังหวะไปอีกครับโอ้โห แล้วก็ทด1 นาทีน่าจะหมดไปเลยครับนั่นแหละครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยครับในครึ่งแรก เป็นคุณศิรัตน์แหละครับที่ขึ้นนำอยู่1-0ครับโอ้โห ดูครับในเกมนี้ยิงไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคุณศิรัตน์ได้มา1ประตูส่วนทางด้านคุณเฟิร์สเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ง้างเลยแหละครับในเกม
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
นี้ แล้วก็ยังนับ หนึ่งไม่ได้ แล้วครับ โอ้ โหเป็นเกมที่ดูจะตึงเครียดมากๆครับคู่นี้เหมือนจะรู้ทางกันเป็นอย่างดีแล้วครับเพราะว่าเคยรู้จักกันมาก่อนนะ เคยอยู่คลับเดียวกันด้วยแล้วครับ เอาครับคู่นี้มาดูกันว่าเดี๋ยวในครึ่งหลังอาจจะเป็นงานแก้ของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ครับถึงแม้คุณศิรัตน์จะนำอยู่ก็ตามนะครับตอนนี้ นี่ครับฝั่งคุณเฟิร์สครับยังไม่เปลี่ยนใครครับตอนนี้ส่วนคุณธีรัตน์ก็ยังไม่เปลี่ยนใครเช่นกันนะ เอาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งคู่น่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนเนาะ เรากลับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังอีก45นาทีครับคู่นี้ เป็นอีกเกมที่ดูจะตึงเครียดมากๆแล้วครับ มาดูกันว่าใครจะบวกสกอร์ได้ก่อนกันครับจะเป็นคุณศิรัตน์นับ2เนี่ยเขาเรียกว่าจะเล่นง่ายขึ้นแล้วครับถ้าเป็นคุณเฟิร์สเนี่ยจะกลับคืนสู่เกมอย่างแน่นอนแล้วครับ เอาครับลูกนี้คุณเฟิร์สก็โมงออกหลังไปทางด้านคาวาโดมิเก้ ยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ครับโอ้โห ไม่มีจังหวะให้ผมเนี่ยได้ติดเซฟเรียบร้อยอันนี้ไม่มีแล้ว ผ่านไป47นาทีครับ เอาครับมาที่ฟิลิปลาม เสียบอลมาแล้วมาที่เปดี้ลองยกยาวๆมาจะแซงหรือเปล่าครับของเอลเป้แต่ว่าลูกนี้โอ้โห เป็นทางด้านฟานเดอร์เฟนแหละครับยังแก้ได้นะหม่งย้อนกลับมา มาต่อทางด้านคุณชิรัตน์ นูโนเมนเดสจี้อยู่ริมด้านซ้ายครับจะเล่นยังไงดึงกลับมาก่อนแล้วก็มีลูกลิตวิ่งมาแล้วแต่ว่าจ่ายเสียไปเหมือนกันแล้วครับแม่ถือว่าอ่านกันได้ดีทั้งคู่นะ มาที่เปดี้เปลี่ยนออกมาแต่ว่าโอ้โหจ่ายน้ำหนักเผื่อไปหน่อยครับบอลเนี่ยมันแรงหลุดออกข้างไปเลยอะลูกนี้ ก็ยังไม่ได้บุกแล้วครับของคุณเฟิร์ส บอลซุ่มเข้ามาของคุณศิรัตน์โนโนเมนเดสเปลี่ยนออกขวามา ข้ามฟากมาได้สวยครับเอาลูกนี้บอลเช้าเช้าเล่นกันได้ดีมากทางด้านคุณศิรัตน์ ลุดกุลิตอุสมานเดมเบเล่ครับออกซ้ายมา โนโนเมนเดสครับดึงจังหวะมีลุดกุลิตแล้วครับว่างจังหวะนี้จะใส่หรือเปล่าย้อนกรรมกรครับเบลลิงแฮมลองงัดมาที่ลุดกุลิตดึงจังหวะปาดเข้ามาที่จุดนัดพบเลยครับโอ้โห แบบนี้ก็เป็น2-0แล้วครับที่คุณศิรัตน์ลดความกดดันลงไปได้ครับโอ้โห เอาแล้วครับคุณเฟิร์สครับตอนนี้ แม่ดูครับจังหวะนี้ลุดกุลิตดึงจังหวะย้อนกลับมาเบลลิงแฮมแล้วก็งัดให้กับลุดกุลิตเอาบอลลงจังหวะแรกปาดเข้ามาในแล้วก็โอ้โห ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะปาดให้กับอุสมานเดเมเล่นะแต่ว่าสุดท้ายครับเป็นตัว2อย่างทางด้านเกเรเบลแล้วครับตามมายิงดูครับโอ้โหข้ามหลอกด้วยครับโอ้โห แหมเหมือนซ้อมกันมาครับ เอาละครับ2-0ครับที่คุณศิรัตน์ทำได้ครับตอนนี้ แล้วก็จะเป็นงานแก้ของทางด้านคุณเฟิร์สจากคลับโปรเจกต์คิงด้วยครับมีการหยุดปรับเปลี่ยนแล้วครับ คุณศิรัตน์เนี่ยเปลี่ยนทางด้านโรนัลโดแล้วก็ซามูเอลเอโต้ครับอีกคนหนึ่งจะเป็นเน็ตเวดนะ นี่ครับโอ้โหถอดกองหลังออกครับทางด้านมาตินนะ แล้วก็น่าจะใส่กองหน้าหน้าต่ำฟองนายมาแล้วล่ะครับโอ้โหถึงตอนนี้เนี่ยทางด้านคุณเฟิร์สยังไม่มีโอกาสยิงเลยนะผ่านไปประมาณครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังแล้วล่ะครับยังไม่มีโอกาสได้ง้างสักลูกเลยแล้วตอนนี้ ส่วนทางด้านคุณศิรัตน์นะครับน่าจะเล่นง่ายขึ้นแล้วล่ะครับเพราะว่าขึ้นนำเป็น2-0นะตอนนี้ เอาครับโอ้โหดูว่าจะเปลี่ยนใครลงมาทางด้านหน้าต่ำเฟลนาย ระหว่างรอตั้งคู่ปรับเปลี่ยนนะครับใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะครับก็มาสมัครกันได้ที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับผมมากดติดตามไว้ได้นะครับ หรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะ ครับผมแปลให้เรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัยทุกคนมากครับ เอาครับมารับชมเกมกันต่อครับฝั่งคุณเฟิร์สเนี่ยเปลี่ยนใครมาบ้างเดี๋ยวดูได้ตามจอภาพมุมซ้ายบนได้เลยนะครับเอ็มบัปเป้ fake shot มาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านตูรามฮะ
Substitution in progress.
เบลลิงแฮมจะได้จี้ครับลูกนี้มีพื้นที่มีเวลาโรนัลโดจะพลิกได้หรือเปล่าจ่ายออกมาครับเน็ตเวดพาเวลเน็ตเวดด้านซ้ายมีเติมมาแล้วครับนูโน่เมนเดสจ่ายออกมาเน็ตเวดนูโน่เมนเดสอีกครั้งหนึ่งเอาละครับวาดเข้ามาที่จุดนัดพบของโรนัลโดโอ้โห ยังอยู่ครับจังหวะนี้ยังขึ้น3ไม่ได้ยังแค่ 2-0 เท่านั้นนะ แม่เกือบไปครับทางด้านคุณเฟิร์ส เอาครับยังได้กดดันต่อเนื่องครับทางด้านคุณธีรัตน์จะเปิดเข้าไปลุ้นโดยฟิลิปลามวาดเข้ามาแล้วก็โอ้โหเบลลิงแฮมเนี่ยสะบัดล้มลงไปเลยอะ แล้วก็ไม่ได้ลูกเตะมุมด้วยทางด้านคุณธีรัตน์ เป็นบอลตั้งเตะขึ้นมาของคุณเฟิร์สจากคลับโปรเจกต์คิง เอาครับตอนนี้ก็มีการหยุดปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับ แม่ นี่คุณเฟิร์สนะเอาเปเล่ลงมาแล้วก็แฟรงกี้เดยองโรนัลดินโญ่แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะโอ้โหเปลี่ยนยกชุดแล้วครับก็ไม่มีทางเลือกแล้วทางด้านคุณเฟิร์สเพราะว่าบอลเนี่ยตามอยู่นะ2ลูกแล้วตอนนี้ เอาครับรอสักครู่ฮะ แล้วดูว่าคุณธีรัตน์ทำอะไรครับกดไปกดมากดไปกดมาโอ้โห ทำอะไรครับเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นการรีหรือเปล่าว่าจะเปลี่ยนแผนไหมเนาะ หรือว่าไม่ใช่หรือว่าใช่ครับใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้ครับว่าการกดแบบนั้นเนี่ยเป็นการรีเพื่ออยากดูว่าคู่แข่งเนี่ยปรับเปลี่ยนหรือเปล่าใช่หรือไม่นะ หรือว่าไม่ใช่หรือว่าใช่ ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะโอ้โหผมไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าคุณธีรัตน์เนี่ยทำเมื่อกี้ครับ เอาครับมาดูเกมกันต่อเป็นโอกาสของคุณเฟิร์สลูกนี้ได้ยิงโอ้โหแม่เล็งไปหน่อยแล้วครับ จ่ายออกมาเปเล่ครั้งหนึ่งโรนัลโดออกมาที่เปเล่ได้ one two ลูกนี้ได้ double touch โอ้โหลูกนี้แต่ว่าจังหวะ2ยังเข้าทางจะเล่นยังไง flip flap แล้วก็ได้ใส่ขวาแล้วก็เรียบโอ้โห ยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ครับยังแค่ศูนย์เท่านั้นนะของคุณเฟิร์สแม่น่าจะได้มากครับเมื่อกี้ เกมไปกันต่อมาที่โรนัลโดแล้วก็สไลด์ฟาวเสียแล้วอะ โอ้โหแล้วก็มี gift voucher ให้กับเน็ตเวดด้วยแหละครับใบเหลือง yellow card จังหวะนี้ ดูครับโรนัลโดดึงจังหวะแล้วก็พลิกครับแม่แล้วก็เสียบสไลด์ลูกนี้ไม่โดนเลยครับไม่โดนคนเหรอไม่โดนบอลเลยครับโอ้โหโดนคนเต็มๆครับแม่เต็มขาแล้วเมื่อกี้ เอาครับเป็นลูกฟรีคิกของคุณเฟิร์สแล้วครับ ระยะเนี่ยไกลน่าจะเล่นสั้นนะ ไม่น่าจะยิงโดยตรงแล้วครับ เล่นสั้นมาแล้วมาที่โรนัลโญ่อีกครั้งหนึ่ง โรดี้ยัดเข้ามาตรงกลางจังหวะ2ดาบิดบิยาจะพลิกจ่ายช่องออกมาก็ยังไม่ผ่านฟานเดอร์เฟนแล้วแล้วจังหวะนี้เดยองตามมาเล่นได้แถว2โรนัลดินโญ่แล้วก็เบิ้ลจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านเหมือนเดิมโอ้โห แหมแล้วคุณศิรัตน์ลูกนี้หลุดเดียวมาแล้วครับโรนัลโดแล้วก็ 50-50 ออกมาตัดไว้ได้โอลิเวอร์คานถือว่ายังอ่านเกมได้ดีแล้วครับ มาต่อครับคุณซีเอ๋ยธีรัตน์โรนัลโดแล้วก็โดนจับล้ำหน้าไปอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเกมนี้เนี่ยมาล้ำหน้ากันบ่อยจริงๆอะ ดูครับของหนีมาแล้วก็โรนัลโดเนี่ยรีบไปหน่อยครับถลำไปแล้วนะ ถือว่าจ่ายช้าไปหน่อยทางด้านคุณธีรัตน์ ดูครับโรนัลโดถามกรรมการว่าล้ำยังไงครับแม่ผมนี่หลุดเดี่ยวไปยิงแล้วครับลูกนี้ เอาครับเป็นบอลตั้งเตะขึ้นมาของคุณเฟิร์สจากคลับโปรเจกต์คิง เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วล่ะครับประมาณ15นาทีไม่รวมทดนะ ลูกแรกต้องมาให้ไวครับตอนนี้ โรนัลดินโญ่จ่ายช่องออกมา เปเล่พลิกมาได้สวยเอาแล้วครับบีย่าเบิ้ลออกมาแฟรงกี้เดยองฝากเดยองอีกครั้งหนึ่งย้อนกลับมาก่อนนะเอาละครับพี่เหยินน้อยลูกนี้ฝากมาที่เปเล่แล้วก็สุดท้ายก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห ยิงดื้อๆแล้วครับจังหวะนี้เอาละครับเป็นลูกตีไข่แตกของคุณเฟิร์สฮะเป็น1-2ไล่มาแล้วครับโอ้โห เป็น CR7 แล้วครับได้งานครั้งแรกนะ
The goal scorer for Lyon
ก็เปลี่ยน ให้เป็นสกอร์ได้เลยในเกมนี้
after 80 minutes is
เดี๋ยวดูภาพช้า replay ครั้งหนึ่งครับแฟรงกี้เดยองย้อนกลับมาโรนัลโญ่แปะแล้วก็โอ้โหดูครับ
number 7, Cristiano Ronaldo.
one two จังหวะเดียวแล้วก็ใส่ขวาพุ่งๆเข้าไปเลยอะ ถือว่าจังหวะไม่เยอะนะเบิ้ล one two กัน 1-2 1-2 แล้วก็ไปแล้วครับดูว่าฝากปุ๊บแล้วก็วิ่ง เบิ้ลกลับแล้วก็เป็นโรนัลโดแล้วครับจับ1จังหวะใส่ขวาเสียบเสา2หน้าต่างเข้าไปเลยอะ เอ้ยเสียบเสา2หน้าต่างเสียบหน้าต่างเสา2ครับขออภัยครับผมโอ้โหพูดผิดนะเมื่อกี้ เอาครับฝั่งคุณศิรัตน์นะตอนนี้มีการหยุดปรับเปลี่ยนครับใช้ try marking ครับ mark ทางด้านวีย่าแล้วก็โรนัลโดด้วยนะ แล้วก็มีการขยับสำรองคนหนึ่งครับเป็นวิตินยานะครับลงมาแทนจูบิลลิงแฮม ดูครับว่าจะขยับยังไงครับทางด้านคุณศิรัตน์เพราะว่าโดนไล่มา1-2ฮะ นี่ครับขยับวิตินยามาเป็นกลางรับคู่กับวีล่าเลยโอ้โหน่าจะแพ้เกมรับแล้วล่ะครับ
Substitution for Borussia Dortmund,
เอาครับเรากลับมาชมกันต่อในอีกเวลาที่เหลือคู่นี้เหลือประมาณ10นาทีไม่รวมทดเวลา
number 10, Bellingham. Coming on the field is
มาดูกันว่าคุณศิรัตน์ครับจะยันสกอร์นี้ได้หรือเปล่าหรือจะเป็นคุณเฟิร์สล่ะครับที่สร้างเซอร์ไพรส์สร้างดราม่าตีเสมอได้สำเร็จมาดูกันครับเอาละครับนี่จ่ายเข้ามาในแล้วก็โอ้โหไม่ถึงเน็ตเวทแหมแบบนี้ก็จะเป็นเกม
number 17, Vitinha.
quick counter เกมสวนกลับของคุณเฟิร์สล่ะครับเปเล่เปลี่ยนออกมาก็ยังไม่ถึงอ่ะโอ้โห เนตเวดลูกนี้วิ่งนำทางมาได้สวยได้ตีวงกว้าง fake shot มาต่อเอาละครับจะได้ไง double touch จ่ายออกมาโรนัลโดโอ้โห สุดๆครับ สุดๆเลยครับเพลงนี้ของคุณซีเอ๋ยซีลานะจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ แบบนี้ก็น่าจะปิดเกมแล้วหรือเปล่าเป็น3-1แม่คุณเฟิร์สเนี่ยเพิ่งยิงไล่เมื่อกี้นะสุดท้ายก็โดนโรนัลโดของคุณซีรัตแหละครับเอาคืนบ้างครับเป็น3-1คุณมีโรนัลโดผมก็มีเหมือนกันแหละครับโอ้โห ดูครับเน็ตเวดจี้จังหวะนี้ตีวงกว้างมา fake shot ไปต่อแล้วก็ปาดมาที่โรนัลโดครับปาดมาที่จุดนัดพบยืนแปรจ่อๆเข้าไปแล้วครับ แม่มีโจนาธานชาเนี่ยวิ่งไปรอหน้าเส้นด้วยนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ดักไม่ได้ครับดูครับ double touch มา ปาดมาโรนัลโดยืนแปรจ่อๆครับโอ้โห ผ่านหน้าโจนาธานชาเข้าไปเลยครับ เอาครับเป็น3-1ครับที่คุณศิรัตทิ้งห่างออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ แบบนี้ก็จะเป็นงานหนักถึงหนักมากๆแล้วล่ะครับของคุณเฟิร์สจ่ายช่องมาลูกนี้ก็โอ้โหก็เหลือเกินไปอีกแล้วครับแม่ จ่ายบอลไม่แม่นเท่าไหร่จังหวะนี้ เตะยาวขึ้นหน้ามาเก็บไม่ได้ครับเป็นคุณเฟิร์สตัดมาได้ดาบิดบียาลูกนี้ปล่อยบอลจังหวะ2ยังแหวกมาได้ครับผ่านเวลาผ่านมา1ลูกนี้ดวลกันอยู่แล้วก็ยังมาต่อยังมาได้แล้วก็ฟาวโอ้โห แบบนี้ก็จุดโทษครับแล้วก็เป็น gift voucher ไปด้วยครับของเวลา ใบเหลืองแล้วครับแม่ติด yellow card ไปแล้วในเกมนี้ ดูครับจังหวะนี้ดาบิดวิยาดึงรอจังหวะแล้วก็โอ้โหวีเอล่าครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับสไลด์แม่งเลย <laughs> โอ้โห เอาครับเป็นโอกาสของคุณเฟิร์สแล้วครับจะไล่มาได้หรือเปล่าคริสเตียโนโรนัลโดลูกนี้ได้ใส่ขวาเรียบ ลอยเอาดิ แบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วล่ะครับ เป็นโรนัลโดคนดีคนเดิมสังหารจุดโทษไม่พลาดไล่มาเป็น2-3ครับโอ้โหเวลาเนี่ยยังพอมีด้วยครับ เอาครับโรนัลโดเรียกเพื่อนกลับมาครับกลับมาให้ไวเร็วๆเร็วๆครับกลับมายังมีเวลาอยู่ครับดูว่าจังหวะนี้ ดึงจังหวะแล้วก็เวลาเนี่ยแม่ใจร้อนไปหน่อยครับสไลด์แล้วก็สุดท้ายเป็นโรนัลโดครับสังหารไม่พลาด ยิงไปคนละทางกับปีเตอร์ชไมเคิลแล้วครับ เอาครับเป็น2-3ครับที่ไล่มาแล้วครับ ดูอีกครั้งครับผมลูกนี้ยิงเปิดหน้าเท้าเข้าไปครับ แหมไม่พลาดแล้วครับจุดโทษ2-3ครับผมในนาที 89 ที่คุณเฟิร์สไล่มาเหลือช่องว่างเพียงแค่ตะตุ้งเดียว ไม่แน่ไม่นอนแล้วล่ะครับคู่นี้มาดูกันต่อ ทด 6 นาทีด้วยโอ้โหนาทีบาปนาทีทองออกมาแล้วถือว่ายังมีเวลาแหละครับทางด้านคุณเฟิร์สจะได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมครับ นูโน่เมนเดสจะทุ่มเข้ามา วิตินยาครับดึงจังหวะพลิกอยู่แล้วก็ไม่ผ่านนะแบบนี้ก็จะเป็นเกมสวนได้ไหมทางด้านคุณเฟิร์สจ่ายช่องมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะแม่ จ่ายรีบไปหน่อยแล้วครับ มาต่อโอกาสของคุณศิรัตน์ ฟิลิปลามจ่ายออกมาโรนัลโดพลิกเอาแล้วครับม้วนมาได้สวยแล้วก็ได้ใส่ขวาติดเซฟโอ้โหแม่ ยังอยู่แล้วครับยังขึ้น4ไม่ได้ ถ้าเข้าลูกนี้เนี่ยก็จะจบทันทีเลยนะดูว่าจังหวะนี้พลิกมาแล้วก็ได้ใส่ขวาแต่ว่ายังเป็น super save ของโอลิเวอร์คาร์แล้ว ดูว่าได้โชว์เซฟอีกครั้งหนึ่งแล้วทางด้านโอลิเวอร์คาร์ เอาครับแต่ว่าบอลยังไม่ไปไหนอะตอนนี้ยังได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งแล้วครับคุณธีรัตน์ จะเปิดเข้าไปลุ้นจะมีลูกเขาเรียกว่าตอกฝาโลงหรือเปล่าครับ ฟิลิปลามาลูกนี้ วาดเข้ามาโค้งโค้งไม่ได้ยิงด้วยฮะแถว2เป็นวิติยาเก็บได้ย้อนกลับมาก็ยังไม่ถึงเพื่อนแล้วยังเก็บได้อยู่จังหวะ3นูโน่เมนเดสมาเล่นที่ริมเส้นแล้วครับเอาเวลาแล้วครับแบบนี้ เนตเวด fake shot ล็อกมาหนึ่งเอาแล้วครับจะผ่านหรือเปล่าลูกนี้ fake อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้โหฟันได้แล้วจะได้สวนจะทันหรือเปล่าลูกนี้พลิกออกมาแล้วก็ไม่ทันนะโอ้โห ผลสรุปว่าเป็นคุณศิรัตน์ทำได้แล้วครับด้วยการเฉือนเอาชนะคุณเฟิร์สไปได้3-2แบบสุดมันแล้วครับในเกมนี้โอ้โหเป็นคู่ชิงเขาเรียกว่า บอลรู้ใจนะแล้วก็เป็นเกมเร็วบอลเท้าสู่เท้าทั้งคู่อะแม่สุดท้ายก็เป็นคุณศิรัตน์แล้วครับเฉือนเอาชนะไปได้3-2นะครับผมเอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณธีรัตน์ด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่ 9 ของตัวไปครองได้สำเร็จส่วนทางด้านคุณเฟิร์สนะครับเข้าชิงเป็นครั้งแรกได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้นิดนึงนะครับผมวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ